พรประเสริฐคนร่วมฝันสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะมาจากอีสานบ้านเนตรพรช่องเดียวกันเด้อค่ะช่องนั้นมันเฮียมันทิมแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดช่องใหม่ค่ะฝากช่องน้อยๆไว้ในเด้อจ้า
ได้เวลาทอดลูกชิ้นขายค่ะ ช่วงบ่ายๆแลงๆจั่งซี้ก็สิทอดลูกชิ้นขายข้างร้าน พอได้เสริมไปช่วงเย็นค่ะ น้องน้องออกมาจากโรงงานช่วงห้าโมงแลง เฮ็ดโอต่อฮอดสองทุ่ม ก็พอได้มีแนวกินแนวรองท้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่หลายอย่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ อ่า จะทอดแค่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะ วันเสาร์จะหยุด ป้าพรหรือว่าพรประเสริฐคนร่วมฝัน ก็จะทอดประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้บ่มีไส้กรอก บ่มีจัมโบ้โกล บ่มีรมควัน บ่มีนมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ผักก็หั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
อากาศดีค่ะ ลมโกก ลมเย็นสบายข้างหลังค่ะ ลมเย็นสวยๆก็สิเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หมดหน้าฝนหน้าหนาวก็เข้ามา อากาศดีนะคะ ส่ำนี้ถึงบ่หนาว พอดีพองามเลยค่ะ ป้าก็สิทอดลูกชิ้นขึ้นค่ะ ไว้จักประมาณ อ่า ห้าหกสิบไม้ค่ะ ประมาณนี้เสริมตอนแลงถ้าบ่พอขายเราก็จั่งทอดใหม่ก็ได้ค่ะ ทอดบ่ยากค่ะ ทอดลูกชิ้นง่ายง่ายง่ายที่สุดก็แม่นทอดลูกชิ้นขายนี่ล่ะค่ะ เราก็คัดเกรดมาแหน่ เอาลูกชิ้นที่มันอร่อย ที่คุณภาพเนาะ มันจั่งสิเป็นตากินตาอยากจ้ะ
ก็จะเอาเนื้อล้วน หมูล้วนเนาะค่ะ สาหร่าย แต่ก็จะเอาเกรดเอมาค่ะ กำไรก็สิบ่หลายดอก แต่ว่าเราเฮ็ดแล้วเราสบายใจว่าเราขายของที่มันอร่อย ที่มันมีคุณภาพค่ะ กำไรขอให้มันมีมั่งนิดนิดหน่อยหน่อยก็ช่างมันดอกค่ะ เพราะว่าอยู่ร้านนี่ขายไอ้ร้านชำนำ เครื่องดื่มนำ ปนกันไปอย่างละนิดละหน่อยค่ะ เอา อ่า ลูกชิ้น อันนี้เป็นเนื้อเกรดเอ เนื้อล้วน พร้อมขายแล้วค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงปานใดดอก น้องๆก็สิออกมาจากโรงงาน ฝั่งตรงข้ามโน้นค่ะ นะ ฝั่งตรงข้ามน่ะ สองโรงนี่ค่ะ แล้วก็ข้างในอีก เนาะ ข้างหน้าโน้นอีกค่ะ พรประเสริฐคนร่วมฝันกะบ่ได้ทอดหลายค่ะ อันนี้เป็นหมูล้วน เอ็นเนื้อ เนื้อล้วน หมูเอ็น ปกติก็สิมีไส้กรอก รมควัน ฮอทดอก นม สาหร่าย หนังกรอบเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ครบ ผักก็พร้อมค่ะ ผักน่ากินน่ารับประทาน ล้างสะอาดแล้วเด้อค่ะ รอหั่นให้น้องๆ สลัดคอส กะหล่ำ หั่นล้างแช่น้ำแข็ง พร้อมขายแล้วค่ะ น้ำจิ้มก็สิเป็นตัวซองสีเขียวเด้อค่ะ มันจะพอดี น้ำจิ้มเราซื้อเอากับเฮ็ดเอาทำเอานี่พอๆกันค่ะ ต้นทุนก็ได้ สรุปแล้วก็เลยซื้อเอาเบิ่งเจ้าที่เรา ยี่ห้อใดที่เรากินเบิ่งแล้วเราถูกใจแล้วก็การตลาดเพิ่นหรือว่าลูกค้าเนาะ มาค่ะ สิได้เวลาน้องๆออกมาแล้วค่ะ จะได้ อ่า เบรกพักห้าโมงจากโรงงานฝั่งตรงข้าม มาขายของซอยกันกับคนร่วมฝันพรประเสริฐค่ะ ว่ามันสิหมดบ่มื้อนี้ บางมื้อก็บาง บางวันก็หมดค่ะ บางวันก็บ่หมดค่ะ บ่หมดก็จะเหลือน้อย เราก็กะเอาเนาะค่ะ เสียงออดดัง ได้เวลาเบรกพัก น้องๆสิพักแล้วก็เข้าไปเฮ็ดโอเนาะ พักครึ่งชั่วโมงเข้าไปทำโอจนถึงสองทุ่มเนาะ มาขายลูกชิ้นทอดนำคนร่วมฝัน ลุ้นไปนำกันว่าจะหมดบ่ ป้าพรก็ขายร้านชำไปนำ ร้านชำก็มีประมาณนี้ล่ะค่ะ ทั่วไปคือกันกับร้านอื่นอื่น แต่ว่าของไอ้คนร่วมฝันนี่จะอยู่หน้าโรงงาน มันก็เลยพอขายได้แหน่ค่ะ พออยู่ได้นี่ล่ะค่ะ ก็บ่ได้เยอะแยะมากมายดอก พออยู่ได้ พอได้ค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายรายวันไปคือกันนี่ล่ะค่ะ ทำมาหากินไปเนาะ แต่ละคนแต่ละอาชีพก็แล้วแต่หน้าที่ไผมัน
ผักสำหรับขายลูกชิ้นไว้ถ้ากินกับแอมลูกชิ้นก็มีหลากหลายอันหลายอย่างหลายแนวล้างสะอาดสะอ้านแช่น้ำแข็งกรอบน่ากินน่ารับประทานค่ะ น้องๆก็สิออกมาแล้วไปขายลูกชิ้นทอดนำกันกับคนร่วมฝันค่ะ ตรงข้ามข้างในเป็นโรงงานยาวเข้าไปค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็ ยาวออกไปเพราะว่าป้าพรอยู่ประมาณกลางซอยเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ของแต่ละมื้อแต่ละวันเฮาก็สิเฮ็ดแนวเสริมตอนแลงช่วงเวลาขายก็บ่นานค่ะ
ได้เวลาทอดลูกชิ้นขายค่ะ
ประมาณ เต็มที่อยู่ครึ่งชั่วโมงหรือว่าใช้เวลา
ช่วงบ่ายบ่ายแลงแลงจั่งซี้ก็สิ
คนผ่านไปผ่านมาก็สิอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงป้าพรก็เก็บแล้วค่ะ
ทอดลูกชิ้นขายข้างร้าน
หมดบ่หมดก็เก็บเนาะค่ะ
พอได้เสริมไปช่วงเย็นค่ะ
บ่หมดก็เหลือบ่หลายค่ะ
น้องน้องออกมา
เหลือมั่งนิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง
จากโรงงาน
อาศัยเฮากินนำทอดนำเฮ็ดเสริมร้านร้านชำไปนำค่ะก็ประมาณนี้ชีวิตประจำวันเนาะ
ช่วงห้าโมงแลง เฮ็ดโบต่อฮอดสองทุ่ม ก็พอได้มีแนวกินแนวรองท้องเนาะ
การขายลูกชิ้นนี่ก็เป็นอีหยังถ้าเฮากะได้การตลาดหรือว่าได้จุดที่มีคนพลุ่งพล่านนี่ก็สามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้เลยค่ะ
มื้อนี้ก็
บ่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งยำลูกชิ้นนะคะป้าพร
บ่หลายอย่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์ อ่า
เคยขายมาแล้วก็เลยถึงเอามาเว้าได้ว่า
จะทอดแค่วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะ
มันสามารถเลี้ยงชีพได้แต่ว่าเราต้องมีการตลาดมีจุดขายแล้วก็จุดชุมชนเนาะค่ะ
วันเสาร์จะหยุด ป้า
แล้วเราก็ต้องขายได้หลายอยู่
พรหรือว่าพรประเสริฐคนร่วมฝัน
ถ้าประมื้อหนึ่งเราขายได้ประมาณสองพันขึ้นไปนี่ก็อยู่ได้แล้วล่ะค่ะ
ก็จะทอดประมาณนี้ค่ะมื้อนี้บ่มีไส้กรอก
คนที่บ่มีหนี้มีสิน
บ่มีจัมโบ้โกบ่มีรมควันบ่มีนมค่ะ
ก็พอเลี้ยงชีพได้เลี้ยงครอบครัวได้คือกันค่ะ
ประมาณนี้ค่ะผักก็หั่นไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ป้าพรก็เฮ็ดร้านเสริม ขายของชำไปนำค่ะ นิดนิดน้อยน้อยๆปนกันไป ได้อันนี้นิดอันนี้น้อยค่ะ ของตู้แช่มันก็ราคาบ่หลายเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านป้าพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วล่ะค่ะ ได้เวลาแล้วไปขายลูกชิ้นนำกันน้องๆออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชม ฝากช่องน้อยๆให้เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ เพราะว่าช่องเก่าของคนร่วมฝันพรประเสริฐก็คือ อีสานบ้านเนตรพรนั่นแหละค่ะ มันหล่นไป ขอบคุณทุกท่านทุกท่านไปละค่ะ สวัสดีจ้า